มาเจอกับหมอหญิงอีกแล้วนะ วันนี้อยู่กับเคสอะไร ตอนนี้อยู่กับเคสหน้าท้องบนล่างนะคะ คนไข้มีปัญหาก็คือ พอเริ่มมีอายุเยอะขึ้นแล้วทำยังไงหน้าท้องก็เริ่มไม่หายเนาะ แต่ก่อนเนี่ยซิทอัพนิดนึง คุมอาหารหน่อยนึง หน้าท้องก็แบนราบแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือทำยังไงก็ไม่ไหวใส่ชุดก็ไม่สวยอึดอัดคับท้องนะคะแต่แรกกังวลก็คือหน้าท้องล่างเนาะว่าหน้าท้องล่างมันใหญ่มากเลยค่ะคุณหมอทำยังไงให้มันแบบเล็กได้บ้างเนาะก็เลยแนะนำอ่ะดูดไปให้เสร็จเรียบร้อยเลยนะคะทั้งหน้าท้องบนล่างเลยเนาะ ทีนี้ของคนไข้คนนี้ ทำยากนิดนึงเนื่องจากอะไรมีลูกผ่านการมีบุตรมาแล้ว2 คน แล้วมันยังไงล่ะคะหมอมีลูกแล้วเนี่ยท้องแตกลายค่ะแตกลายค่อนข้างเยอะมากเลยนะเวลาที่เราท้องแตกลายเนี่ยด้านใต้อะค่ะมันจะมีแบบพังผืดที่มันแบบแยกตัวออกจากกันนะคะตอนใส่ยาชาหรืออะไรเงี้ยมันก็จะแบบกึดกัดกึดกัดคลืดคลืดเยอะกว่าคนอื่นนิดนึงนะคะ แล้วถามว่าแล้วดูดไปอะท้องแตกลายแล้วมันจะเหี่ยวไหมคะหมออาจจะบอกว่าเครื่อง BodyTite ที่กำลังทำอยู่ปัจจุบันนี้นะคะตอนนี้เลยนะจะเป็นตัวที่สามารถกระชับผิวได้นะคะทำให้ผิวตึงขึ้นได้รอยแตกลายหดขึ้นได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลถ้าเกิดว่า กลัวว่าอุ้ยหน้าท้องเนี่ยเหี่ยวมากเลยคุณหมอดูดไปแล้วอ่ะของหนูจะยิ่งเหี่ยวหรือเปล่านะคะหมอมีตัวช่วยเนาะ ก็คือตัว BodyTite นี่เลยกระชับทันทีนะคะหลังดูดไขมันเนาะยิ่งอยู่ยิ่งตึงนะคะและตัวนี้ดียังไงอีกตัวนี้จะเป็นตัวที่กึ่งถาวรด้วยนะคะถ้าเกิดว่าน้ำหนักเราอ่ะไม่ขึ้น10 กิโล ท้องฉันก็จะไม่ใหญ่แล้วนะคะหลังทำไปประมาณ1 เดือนนะคะจะสามารถไปเปลี่ยนชุดได้เลย กางเกงก็คือหลวมนะ แต่ล่าสุดที่ทำไปนะคะหน้าท้องบนล่างเนี่ยของคุณพี่อ่ะเขาบอกว่าทำไป3 วันนะเพื่อนทักเขาละ ว่าทำอะไรมาทำไมถึงแบบดูผอมจังเลยนะคะเพราะงั้นก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนด้วยละกันเนาะว่ามีความแบบหายช้าหายเร็วต่างกันยังไงนะคะ ที่เห็นชิวๆนอนชิวๆนี่คือ คนไข้หมอหลับนะไม่ได้ใช้ยาสลบนะแต่หลับ ก็จะบอกเลยว่าสบายมากไม่มีแบบน่ากลัวตอนแรกตื่นเต้น แต่ว่าเมื่อคืนน่าจะแบบว่าพักผ่อนน้อยหลับเลยนะคะ ถ้าใครกำลังสงสัยเนาะว่าแบบกลัวเจ็บจังเลยค่ะคุณหมอ ก็จะยืนยันเลยว่าไม่เจ็บนะคะชิลๆสบายๆนะ อันนี้ก็คือไม่ต้องพักฟื้นไม่ต้องพาญาติมานะคะสามารถขับรถกลับบ้านได้เลยนะ ไม่มีการมึนงงยาสลบอะไรไม่มีนะคะเพราะว่าเราใช้เป็นยาชาเฉพาะจุดนะ โอเค ตอนนี้ถ้าเกิดว่า มีใครสงสัยนะคะอยากจะถามอะไร ยังมีความ อยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับการดูดไขมันเพิ่มเติมเนี่ยสามารถถามหมอได้เลยนะเดี๋ยวจะ มาตอบให้นะคะ บางคนบอกว่ากลัวเสียงเนี้ยค่ะเสียงตึ้งตึ้งตึ้งบอกว่ามันเป็นพลังงานนะคะที่ใส่เข้าไปใต้ผิวหนังเนาะไม่ต้องกลัวนะคะเพราะว่าไม่ ได้มีอันตรายอะไรนะคะ แล้วก็ก่อนที่จะดูดไขมันกันเนี่ยหมอได้มีการ สแกนร่างกายคนไข้นะคะทุกคนเลย จะได้ดูว่าไขมันส่วนไหนที่มันเยอะนะเป็นส่วนในช่องท้องหรือส่วนใต้ผิวหนังนะคะที่มันเยอะๆมากๆเนาะบางคนที่ไขมันในช่องท้องเยอะๆดูดไปเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ยุบเหมือนกับคนที่ไม่มีไขมันในช่องท้องนะคะเพราะฉะนั้นน่ะก็จะแนะนำว่า ถ้าอยากรู้ เข้ามาสแกนร่างกายก่อนได้เลยเนาะฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยเดินเข้ามาบอกคุณหมอขอสแกนร่างกายหน่อยนะเดี๋ยวหมอสแกนให้แล้วก็อ่านค่าให้ฟังนะคะเครื่องนี้ค่อนข้างจะละเอียดมากเลยเนาะ รู้ได้ถึงระดับไขมันในช่องท้องกันเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปกระชับต่อทำต่อก่อนตอนเสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าหน้าท้องที่แบบใหญ่ๆอย่างนี้นะทำเสร็จแล้วจะได้ไซส์ไหนนะคะ ดูดไขมัน by หมอหญิงเดี๋ยวเจอกันใหม่สักครู่หนึ่งค่ะ